ณิชาเคลื่อนไหวถึงโตโน่หลังแฟนคลับห่วงความสัมพันธ์เหตุเจอดราม่าจอดำก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาได้โพสต์ภาพพื้นสีดำพร้อมกับข้อความสั้นๆว่า Respect ลงใน IG Story ส่วนตัวซึ่งมีความหมายว่าเคารพหรือให้เกียรติงานนี้หลายคนเลยโยงไปว่าน่าจะเกี่ยวกับการที่โตโน่ภาคินหนุ่มคนสนิทไปร่วมงานไว้อาลัยกับแตงโมนิดาอดีตคนรักเป็นครั้งสุดท้ายแต่กลับมีดราม่าตามมาในโซเชียลจากคอมเมนต์ในแง่ลบจนแฟนๆเป็นกังวลว่าจะกระทบถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือไม่ล่าสุดแฟนๆพอจะเบาใจลงกันไปได้เยอะหลังจากที่สาวณิชาได้อัปเดตสตอรี่ IG ด้วยการแชร์โพสต์จากแฟนคลับที่ทำรูปให้โตโน่และณิชาเป็นสไตล์การ์ตูนเพื่อส่งกำลังใจให้ทั้งคู่จับมือกันฝ่าฟันดราม่าครั้งนี้ไปให้ได้รวมถึงนางเอกสาวยังได้ไปกดถูกใจในโพสต์ของแฟนคลับรายนี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ